เดี๋ยวเราจะให้แม่นะคะ จับคู่กับพิธีกรของเรานะคะ
ใช่
แล้วก็มาเล่นเกมแข่งกันนะคะ กับเกม Code Name จารชนนั่นเองนี่ กติกานะคะแม่เราจะมีคำปริศนา ให้หนึ่งฝั่งซึ่งเป็นผู้ใบ้เนี่ยได้ใบ้ให้กับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นผู้ทาย โดยในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะให้ใบ้ได้แค่หนึ่งพยางค์
อ่า
แล้วก็แม่ก็จะมีเวลา 10 วิในการตอบคำนั้นให้ได้ เล่นสลับทีมกันไปเรื่อยๆ ทีมไหนตอบคำนี้ได้ก่อนก็คือได้คะแนนไปเลยแม่
โอเค
ใช่
โอเค
อยู่ที่การวางแผนว่าจะแบบ
ต้องวางแผนอย่าไปวางคำให้อีกทีมหนึ่งเขาเอาไปต่อได้ไง
ถ้า วางบอกมากไปทีมหนึ่งก็ได้ไป
พร้อมซึ่งตอนนี้
แม่โทษนะ มุมนี้ผมแม่เหมือนสนุปด็อกมากค่ะ แรปเปอร์อเมริกาค่ะแม่ไหนแม่ลอง คือการถักเปียแล้วก็มีการ
ผมได้
ทำไมจะมาว่าฉันทำผมนี้ตั้ง3 ชั่วโมง
สวย
ไม่เคยมีใครก้ำกลายพี่กิ๊กแบบนี้มา
สวย
ใช่
ก่อนนะ
แล้วฉันทำผมทรงนี้3 ชั่วโมงนะ
ไม่ กล้าพูดว่าสนุกด็อกเลยเหรอ
มุมนี้คือแบบเยอะไปเยอะไปเซเยอะโปเยอะไปเยอะเยอะ สวยมาก
อ่ะมาฝั่งเราบางฝั่งนี้ใบก่อน
มา ตอนนี้แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือทีมพี่กิ๊กกับปิงปอง แล้วก็ทีมพี่ปุ๊กกี้กับยายป๋อมแปม
โชคดีนะคะที่อยู่กับทีมปิงปอง
ทำไมอ่ะทำไมเดี๋ยวเล่าสิ
คุณแม่ดูโง่ให้รู้แล้วมันโง่
แต่เกมนี้มันไม่เกี่ยวกับโง่แม่เกี่ยวกับจังหวะ
เออถูกต้อง
อ่ะ
ไปจังหวะดีก็ได้
เรื่องการวางหมากการวางหมาก
ก็เดี๋ยวว่าเขาเดี๋ยวดูเราก่อนว่าเขาดูเราก่อน
อ่ะ
เออ
อาจจะโง่เอง
โอเค
เราอย่าเพิ่งเปียอย่าเพิ่งไปเปียเขาเยอะ
ก็ได้
โอเค
อ่ะ
อุ้ย
ในรอบแรกฝั่งนี้จะเป็นผู้ใบ้ก่อนนะคะ
เหนื่อย
ซึ่งทีมแรกที่จะเป็นคนใบ้นั่นก็คือปิงปองปิงปองจะ
ดูเร็วฮาวาย
ต้องใบ้ให้พี่กิ๊กทายนะ
คุณแม่ ต้องถ่ายครับ
ค่ะ
ในแต่ละรอบแม่มีเวลา10 วินะคะ ถ้าปิงปองพูดคำใบ้มาเรียบร้อยแล้ว เวลาจะจับทันทีนะคะคำแรกก็คือ
ข้าว
ข้าวไข่เจียว
ค่ะไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ไปได้เลยแม่
ข้าวไข่เจียวข้าวหมูหัน ข้าวผัดกุ้ง
ไปอีกครับ
ข้าวสาร
ยังไม่ถูกค่ะ
จะไม่มีคำว่าข้าวถูกไหม
ไม่มีคำว่าข้าวเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีจะไม่มีคำว่าข้าว
อ้าวเหรอ อะไรฉันจะรู้ได้ยังไงอะ ไม่มีคำว่าข้าวอยู่ดิฉันพูดอะไรก็ได้
คัดก่อนคัดก่อน
ไม่เดี๋ยวนะแล้วฉันจะพูดอะไรก็ได้เหรอ
หมายถึงว่าสมมติว่าบอกว่าข้าวมาคุณแม่ต้องบอกว่า เป็นหม้อ
อะไรก็ได้เหรอ
ซุปกินไข่เจียว
หุง
คำนี้จะเป็นคำใบ้ที่ไม่ได้อยู่ในคำปริศนา
ข้าวเกี่ยวกับ
ใช่
แม่
แล้วทำไมฉันต้องใบ้ว่าเป็นเกี่ยวกับหม้อ
พวกเธอทำอะไรลงไปอะฮะ คุณแม่ไม่เข้าใจอย่างเงี้ย
ไม่ หมายถึงว่าพูดคำว่าแบบ
เดี๋ยวไปคำ
ใบ้คำ
ไม่คือคำนี้จะเป็น
ว่าข้าวเนี่ยนึกถึงคำอะไรอื่นๆได้อีกบ้างเช่นคำใบ้มาจากคำว่าคำปริศนามาจากคำว่าชาวนาอย่างเงี้ย
ให้นึกถึงคำว่าอะไร
ไม่แล้วไม่เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมถึงไม่อธิบายให้มันมากกว่านี้
ข้าว เคียว
ได้แค่หนึ่งพยางค์มันเป็นเกม
ทำไมคุณแม่วะ
มันจะได้
นี้ไงแม่ได้แค่หนึ่งพยางค์
อธิบายได้แค่หนึ่งแบบ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ทำไมคุณแม่โกรธพวกนี้จะหันมาหาเราตลอดเลยทำไมอธิบายมากกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ พอมีกล้องแคบรับอยู่
ค่ะ
ใบ้ในคำนี้
สนุกดี
ค่ะ
ใช่ค่ะแม่
ได้แค่หนึ่งพยางค์เท่านั้นโอเค
ใช่เช่นแบบข้าว
ใช่
อ่ะอันนี้ข้าวนะ
แต่ยังถือว่าก็น่าจะยังยากอยู่ เพราะว่าไม่มีคำอะไรหลุดออกมาเลย
ใช่ หนูเล่นเกมค่ะหนูทำให้สับรางให้งง
ได้ค่ะ
ครับ
อยู่
คำที่สองนะคะคำแรกมีคำว่าข้าวคำที่สองค่ะยาย
มันจะ สวยละ
แขก
ข้าวแขกค่ะ
ข้าวแขก
พูดเลยแม่
โรตี
อะไรอีก
ข้าวมันไก่อะไรวะ
โรตีแล้วอะไรอีกแม่
สายไหม
มาใส่ไหม
ข้าวของ
อ๋อหมดเวลา มีคำว่าข้าว
อุ๊ยคำนี้ดีมากมันยาก
มีคำว่าแขก ยังไม่มีคำไหนหลุดออกมาเลยนะคะสักพยางค์เดียวนะคะ
เออ ค่ะ
ปิงปองคะคำที่3ค่ะข้าวแขกต่อด้วยคำว่า
เหลือง
เหลืองข้าวแขกเหลืองกลับมาค่ะ
ไอ้รู้แล้วถ้าแม่ไม่ได้เขาได้
พี่กิ๊กพูดไปเลยค่ะข้าวแขกเหลืองค่ะ
ข้าวแขกเหลืองเหรอ
มันคือ
ฉันจะรู้ไหมล่ะ ทำไมฉันต้องรู้เหรอ
ลองพูดมาก่อนพูดมาก่อน
พูดมาก่อน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย
เหมือนมีคนรู้แล้ว
ไม่ใช่หรอกอะไรวะ
อ้าว
แต่หนูว่าผิดคำแรกที่เขามั่นใจผิด
เออ ไม่ใช่ไม่รู้เลยอ่ะ
อ่ะ
ข้าวแขกเหลืองนะคะตอนนี้จริงๆมัน
อันนี้น่าจะรู้เลย
เนาะ
ใกล้เคียงแล้วอะแต่พี่กิ๊กยัง
ค่ะ
งงอยู่
ถูก
คำที่สี่คือคำว่า
เผ็ด
เผ็ด
กะหรี่
มีคำว่ากะหรี่ค่ะ
แกงกะหรี่
โทษนะ โทษนะอ่ะซูมหน้าแม่แม่เข้าใจกติกายังคะ
หรือแม่อยากเอาจีจี้มาช่วย
เอามาช่วยนะเอาจีจี้มาช่วย
นี่มาช่วยแม่หน่อย
แก้กันแบบ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนฝั่งบ้างให้ฝั่งพี่กิ๊กแล้วก็พี่ปุ๊กกี้เป็นคน
เออ
บาย
ใบ้บ้าง
อุ้ยอันนี้แหละค่ะที่จะยาก
เป็นใบ้บ้าง
อ๋อเหรอเหรอ
ค่ะ
ขอคำปริศนาค่ะ คำปริศนาคำแรก เชิญค่ะ
เต้น
เต้นจับเวลาค่ะ
ฮูลาฮูปแอโรบิก
ฮูลา แอโรบิกถูก
ว่าถูกเหรอ
แป๊บเดียวแป๊บนึง แม่จะดีใจอะไรกับเขา
ไม่ใช่เหรอเขาได้
ไม่
แม่
ไม่เกี่ยว
เขาได้
อยู่ทีมเดียวกับกู
กับเราอ๋อ โอ้โห
แม่อยู่ทีมเดียวกับหนู
แม่หัวเราะ
เอาถูกเหรอ
ถูกต้
เฮ้ย
สอง
เห็นไหม
อง
คำเลยอ่ะ
เอ้ย
อ่ะทีมยายกับทีมพี่ปุ๊กกี้
อ่ะข้อนี้ข้อตัดสิน
อ่ะ ต่อไปคือข้อตัดสินเลย
ถ้าข้อนี้มีมูลค่า3คะแนน
3คะแนน
ถ้าเกิดว่าคู่นี้ชนะชนะเลยถ้าคู่เราชนะก็คือแบบเกมศูนย์
ขาด
นะคะ
โอเค
มา
ฝั่งนี้จะเป็นคนใบ้ต่อนะคะซึ่งคนใบ้ก็คือยายนะคะ
เหมือนเดิม
คำปริศนาคือ โอเคคำนี้นะคะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วยาย เริ่มค่ะ
หม้อ
หม้อ จับเวลาจับแล้วนะคะ
โอเคอ่ะได้
ตีลวนกูตีลวน
หม้ออะไรคะ
ข้าว หุงข้าวหม้อตี
ไม่ ตีอะไรนะ หมดเวล
ตีหม้อ
โทษนะคะกี่วินาทีเนี่ย
า 10
มันเร็วค่ะนี่วะ
เธอเร็วมากเลยยังไม่ทันได้คิดเลยนะ
ไม่พอเขาพูดปุ๊บเวลาจับเลยนะแม่
รวมแล้วอ๋อ
นั้นฉันต้องตีรวนต่อเพราะแม่ยังต้องการผสมคำมากกว่านั้น
เออ ได้
ถูกถูกถูก
ไม่มีคำใดหลุดมาแล้วก็ยังไม่ใกล้เคียงเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ยังไม่ใกล้เคียงคำที่สองจากน้องปิงปองค่ะ
อ่า
ฮะ
ไปเลย
คำว่า
ไปแล้ว
อ่า
พี่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ไปค่ะ
โอ้โห ข้าวสารก็ไม่ใช่
ดีแม่
ขา
ขา
หมู
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
หมดเวลา
ตีลวนก่อนตีลวนก่อนตีลวนก่อน
หม้ออ้าอะไรวะ
มันยากสองคำนี้ไม่ได้เออ
หม้ออา
อ้าคืออะไรวะ
คำใบ้คำที่สามจากยายมาค่ะ
ดื่ม
หม้ออาดื่ม
น้ำเก๊กฮวย
น้ำมีคำว่าน้ำค่ะ
น้ำ ต้มน้ำใบเตยน้ำแกงน้ำซุปน้ำ
หมดเวลา
อ่ะแม่ฟังหนูนะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะดิฉันขอทวนก่อนนะคะตอนนี้มีคำว่าหม้อมีคำว่าอาแล้วก็มีคำว่าดื่มนะคะซึ่งพี่ปุ๊กกี้สามารถทายถูกไปแล้วหนึ่งคำนั่นก็คือคำว่าน้ำนะคะ
โอ้ย
น้ำหลุดมาแล้วนะคะคำใบ้คำที่สี่จากน้องปิงปองเริ่มค่ะ
ถั่ว
ถั่วน้ำถั่ว
อะไรวะน้ำถั่ว ไม่รู้
น้ำอะไรแม่นะแม่พูดมา
น้ำอะไรก็ไม่รู้น้ำถั่ว
น้ำอะไรวะ
น้ำถั่ว
อะไรแม่
น้ำไม่รู้
น้ำถั่วหม้อ
ดื่ม
โอ้โหยากมากเลย
หม้อ อ้า
ดื
ดื่ม
่ม
ถั่ว เหลือง
จับเวลาค่ะ
น้ำเต้าหู้
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วมันเป็นยังไงเต้าหู้มันเกี่ยวอะไรอ่ะ มันเกี่ยวกับถั่ว
ก็น้ำถั่วหม้อมัน
ถั่วเหลืองไงแม
ใช่่
แล้วทำไมต้องหม้อเขาเอาไปต้ม
เป็นเขาแกล้งเขาแบบ
นี่คุณแม่ก็ตอบเองได้ว่าเอาไปต้มไงใช่ไหมคะ
อ่ะ
ใช่
เออ
ต้ม
ไม่เห็นเข้าใจเลย
แต่ความไม่เข้าใจของพี่กิ๊กเนี่ยแหละทำให้มันสนุกขึ้นมา
ใช่
แต่ตอนนี้จุดอ่อนไม่ใช่ปิงปองแล้วนะคะ
มันลงตัว
ก็คือ
ก็คือพวกเราทั้งหมดนะคะ
แล้วทีมที่ชนะไปนะขาดลอยเป็นเอกฉันท์ทีมพี่ปุ๊กกี้และยายค่
เย้
เย
ะ
้
หลอกฉันมาเล่นเกมน่ะ
หลอกมาเล่นเกม